สวัสดีค่ะทรายค่ะ คืนนี้เจอกันนอกสถานที่นะคะ แอบหนีมาเที่ยวทะเลค่ะสำหรับการมาทะเลทรายเชื่อว่าสาวๆต้องมี item หนึ่งที่แบบขาดไม่ได้เหมือนทรายแน่ๆนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวจากแสงแดดใช่ไหมล่ะคะคือทะเลก็อยากมาแต่ถ้าต้องดำกลับไปมันก็ไม่คุ้มดังนั้นกันแดดจึงเป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันกันแดดก็จะมีทั้งเนื้อครีมเนื้อโลชั่นเนื้อเจลหรือว่าแบบสเปรย์นะคะ มันก็จะมีพัฒนาสูตรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าในคลิปนี้บอกเลยว่าจะมีกันแดดประเภทหนึ่งมารีวิวให้ชมกันซึ่ง ส่วนตัวทรายรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบใหม่มาก ไม่เคยเจอแบบนี้แล้วไม่เคยเจอเนื้อสัมผัสแบบนี้ด้วยอะตื่นเต้นกันแล้ว อยากรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็ต้องตามไปชมกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะนำมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ก็คือสิ่งนี้ค่ะ THEFACESHOP Natural Sun Eco Ice Air Puff Sun เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ หลายคนเห็นเป็นขวดแบบนี้ได้ยินเสียงแบบนี้อ่ะก็กันแดดแบบสเปรย์ธรรมดานี่ ไม่ใช่นะคะบอกเลย มันเป็นกันแดดที่ผสานสองสิ่งเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นแบบสเปรย์อย่างที่เรารู้จักจากหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเปิดฝามา เราจะพบกับ puff cushion แบบนี้แล้วงง เฮ้ย เป็นหัวสเปรย์ใช้กับ cushion นะ นี่แหละค่ะคือความเก๋นะคะ เขาทำการรวมทั้งสองสิ่งไว้ด้วยกันนะคะ ดังนั้นจึงให้เนื้อบางเบาแบบการใช้สเปรย์นะคะ แต่ว่าสามารถให้คุณสมบัติเหมือนการใช้ cosmetic ด้วยการช่วยในเรื่องการปกปิด แล้วก็ช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใส ก็คือเป็นทั้งกันแดด เป็นทั้ง makeup แล้วก็ยังเป็น skincare ที่ช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ ส่วนผสมหลักจากหน้าขวดที่เห็นเป็นรูปดอกทานตะวันแบบนี้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารสกัดจากต้นกล้าอ่อนเมล็ดทานตะวัน ซึ่งเป็นแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ ไม่มีการทดลองในสัตว์ โดยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดที่จะช่วยปกป้องผิวจากเรื่องริ้วรอย แล้วก็ช่วยให้ผิวหมองคล้ำเนี่ยกลับมากระจ่างใสได้ด้วยค่ะ และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่แบบเขายกเป็นจุดขายเลยนั่นก็คือเวลาที่เราทาลงไปบนผิวนะคะ จะทำให้อุณหภูมิผิวเราลดลงถึง ห้า องศาด้วยกันนะคะ เฮ้ย ห้า องศาคือเย็นมากเหมือนเอาน้ำแข็งมาถูกันหน้าเรานะสำหรับตอนใช้นะคะ จะรู้สึกแบบเย็นสบายผิวมากนะคะ ก็คือเขาใช้ความเย็นเนี่ยในการช่วยปกป้องผิวจากความร้อนนะคะทำให้ผิวของเราขับน้ำมันออกมาน้อยลง แล้วก็ช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ค่ะที่ฝานะคะ จะมี off และ on แบบนี้ให้หมุนฝาไปทางฝั่ง on นะคะ แล้วก็ทำการเขย่าให้เนื้อผลิตภัณฑ์เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดฝาลง สี่ถึงห้า ครั้ง เมื่อเปิดฝามาก็จะได้เนื้อ cushion ติดขึ้นมาบนพัฟแล้วค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็ใช้เหมือนการลง cushion เลยค่ะ ซึ่งเวลาที่แตะลงไปบนผิวปุ๊บ จะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันเย็นวาบขึ้นมานะคะ ที่เขาบอกว่าช่วยลดอุณหภูมิได้ ห้า องศาบอกเลยว่าอันนี้ต้องลอง มันแปลกใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็ความเย็นที่ช่วยอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกสบายผิวหน้านะคะ อย่างเวลาที่แบบ burn แดดแล้วร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้เติมระหว่างวันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนละกันสำหรับเรื่องเฉดสีนะคะเขามีให้เลือกเฉดเดียวค่ะแต่เขาบอกว่ามันเข้าได้กับทุกสีผิวนะอันนี้ผิวทรายก็จะเป็นโทนแบบออกขาวเหลืองนะคะซึ่งทรายว่ามันกลืนผิวดีเพราะว่าเฉดสีของเขาจะเป็น undertone ออกเหลืองอะค่ะ texture ของเขานะคะเขาเคลมว่าเป็น matte แต่สำหรับทรายผิวแห้งเนี่ยใช้แล้วทรายว่าโอเคนะคือมันไม่ใช่ matte แบบ matte แห้งไปเลยอะค่ะก็คือยังดูแบบดูเป็นผิวธรรมชาติอยู่ยังมีความฉ่ำเล็กๆนะคะแต่ก็คือไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่มแล้วก็ความเย็นของเขานะคะไม่ใช่ความเย็นที่ได้จากส่วนผสมพวกเมนทอลอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นความเย็นจากการระเหยของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะก็คือหลังจากทาเสร็จสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นอุณหภูมิปกตินะคะไม่ได้เย็นค้างนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาแพ้พวกเมนทอลอะไรพวกนี้ค่ะก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ลงเรียบร้อยสำหรับครึ่งหน้านะคะจะได้เทียบความต่างได้จะลงซีกนี้นะคะให้สังเกตความต่างจะเห็นว่าผิวดูเนียนขึ้นนะรอยคล้ำใต้ตาดูดีงามขึ้นนะคะแล้วก็ปกปิดได้โอเคเลยสังเกตจากกระที่โหนกแก้มนะคะด้านที่ลงแล้วจะแบบเห็นกระจางลงส่วนนี้ยังไม่ได้ลงนะคะนี่ก็กระเต็มๆไปนะคะก็คือให้การปกปิดได้จัดว่าค่อนข้างดีนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบปิดกริบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้แบบ coverage สูงๆก็ลงพวกคอนซีลเลอร์ตามเอาในจุดที่อยากปกปิดละกันนะคะสำหรับตัวนี้ใจว่ามันดีตรงที่มันเป็นกันแดดในรูปแบบ cushion นะคะไม่ใช่ cushion ที่ผสมกันแดดดังนั้นประสิทธิภาพในเชิงที่เป็นกันแดดดีอยู่แล้วนะคะแต่เขาก็ยังทำประสิทธิภาพในเชิง makeup ที่โอเคด้วยนะคะเพราะใจรู้สึกว่าทาไปแล้วมันรู้สึกสบายผิวอะค่ะเหมาะกับแบบวันสบายๆหรือว่าอย่างมาทะเลเราไม่ต้องการแต่งหน้าหนาก็คือทาตัวนี้ตัวเดียวจบแล้วก็ตัวนี้กันน้ำด้วยนะคะโอเคขอลงอีกข้างให้มันเนียนเท่ากันก่อนนะคะ ทาทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แถมเป็นทริคให้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกระบริเวณโหนกแก้มแบบทรายอย่างนี้นะคะจะแนะนำว่าควรทากันแดดบริเวณนั้นนะซ้ำมากกว่าจุดอื่นนิดนึงเพื่อช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวการของการทำให้เกิดกระหรือว่าการรวมตัวของเม็ดสีเมลานินมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้ตัวนี้ลงในบริเวณโหนกแก้มเนี่ยนะคะ ก็คือนอกจากจะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดมากขึ้นแล้วยังช่วยปกปิดมากขึ้นด้วยค่ะ รวดเร็วนะคะสำหรับการลงกันแดดแล้วก็ base makeup ในคราวเดียวกัน แต่ว่าถ้าจะทาแบบนี้จะแนะนำใจเย็นนิดนึงแล้วก็ทาให้ทั่วนะคะ จะได้ปกป้องผิวจากแสงแดดให้ทั่วใบหน้าเท่ากันนะคะสำหรับ step การแต่งหน้าเนี่ยวันที่มาทะเลแบบนี้ไซจะเน้นว่าลงเบาๆลงน้อยๆไว้นะคะ เพราะว่าเราต้องเจอทั้งอากาศร้อนเจอทั้งเหงื่อนะคะ ถ้าเราลงหน้าหนาๆเนี่ยแล้วเวลาที่แบบเหงื่อออกนะบอกเลยว่าแบบเฮ้ยมันพังลงน้อยไว้ก่อนยังไงก็รอดนะคะสำหรับการลง cushion แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าใครผิวแห้งแบบทรายจะจบที่ตรงนี้เลยแล้วก็ไปแต่งหน้าขั้นตอนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวมันจะแนะนำว่าก็ลงแป้งฝุ่นเซตอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยให้อยู่ทนระหว่างวันได้นานยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าใครผิวแห้งหรือว่าผิวผสมนะคะ เราก็สามารถลงแป้งฝุ่นเฉพาะบริเวณที่โซนที่หน้ามันได้ค่ะ แล้วก็นิดนึงบริเวณกรอบหน้านะคะ จะได้รู้สึกสบายเวลาที่แบบไรผมมันหล่นลงมาจะได้ไม่เหนียวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะลุควันสบายๆมาทะเลจะเห็นว่าก็จัดเต็มทุกขั้นตอนแม้ใครมาทะเลไม่ถ่ายรูปจริงปะล่ะเราก็ต้องแต่งในระดับที่ถ่ายรูปแล้วสวยนะคะแต่ว่าสำคัญก็คือต้องให้ลุคมันยังดูบางเบาอยู่ก็คือไม่เลือกใช้สีสันจัดจ้านมากเกินไปสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ base makeup นะคะควรลงบางเบาเพื่อให้ผิวเราเนี่ยดูไม่หนักหน้าการแต่งหน้าให้ดูบางเบาง่ายสุดลง base makeup อย่าเยอะค่ะแล้วมันจะทำให้เราดูแต่งหน้าไม่หนาเองซึ่งในลุคนี้นะคะใส่ใช้แค่เฉพาะ THEFACESHOP Ice Air Puff Sun ตัวนี้เท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ไม่ได้ใช้แป้งผสมรองพื้นใดๆตามเลยซึ่งใส่ว่าแค่นี้ก็ให้ลุคผิวที่สวยงามแล้วค่ะ สรุปผลกันนะคะสำหรับ THEFACESHOP Ice Air Puff Sun หลังจากที่ได้ลองมาหลายวันนะคะคือไม่ได้ลองวันนี้วันแรกแต่มาทะเลหลายวันแล้วล่ะแล้วก็ได้ใช้ตัวนี้อย่างเดียวทุกวันเลยนะคะส่วนตัวใส่ว่ามันง่ายตรงที่แบบ เป็นการทากันแดดแล้วก็ base makeup ในครั้งเดียวอ่ะไม่จำเป็นต้องมาทากันแดดแต่งหน้าซ้ำไปซ้ำมานะคะซึ่งมันให้ลุคที่แบบบางเบาสบายผิวโดยเฉพาะใครที่ผิวมันแล้วไม่อยากลงอะไรหลาย step อะค่ะตัวนี้คือแบบดีงามนะคะในเรื่องคุณสมบัติการกันแดดส่วนตัวก็คือออกแดดแล้วไม่ได้รู้สึกแสบหรือว่า burn ผิวใส่ว่าโอเคแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราออกแดดเยอะนะคะเราก็ควรทากันแดดซ้ำซึ่งในกันแดดทุกประเภทเขียนอยู่แล้วนะคะว่าควรทาซ้ำแต่แบบใครบ้างล่ะทาซ้ำจริงไหมแต่ว่าพอมันออกมาในรูปแบบ cushion อย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราเติมหน้าเติม makeup ระหว่างวันก็คือได้เติมกันแดดไปในตัวใส่ว่ามันก็ work ตรงนี้แหละค่ะแล้วก็ในคุณสมบัติการเป็น makeup นะคะใส่ว่าก็ถือว่าเป็น cushion ที่ดีอ่ะก็คือให้ลุคที่บางเบาสบายผิวปกปิดได้ค่อนข้างดีแม้จะปิดไม่ได้กริบแต่ว่าลุคโดยรวมมันก็แบบออกมาดูเนียนสวยงามแล้วเหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะแล้วสิ่งที่แบบเป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือในเรื่องของความเย็นนะคะใส่ชอบเวลาที่เติมหน้าระหว่างวันเวลาที่แบบ ตากแดดแล้วเดินโดนแดดมาแล้วผิวมันร้อนๆนะพอทาตัวนี้ไปแล้วมันรู้สึกแบบเย็นรู้สึกสบายผิวมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบยังไม่เจอในแบรนด์อื่นที่แบบทำได้เย็นขนาดนี้นะคะแถมอีกนิดนึงสำหรับเรื่องคุณสมบัติของการเมคอัพที่หลายคนต้องการทราบแน่นอน คุมมันไหมติดทนไหม drop ระหว่างวันไหมนะคะ คุมมันไหมตอบให้ไม่ได้เพราะทรายผิวแห้งนะคะ คือถ้าใครผิวมันได้ลองแล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์แชร์ๆกันบ้างนะคะสำหรับติดทนไหมติดทนมากค่ะ ตัวนี้กันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็สี drop ระหว่างวันไหมส่วนตัวใส่ผิวแห้งใช้ไม่มีปัญหาเรื่องผิว drop นะคะ ในเรื่องของเฉดสีเนี่ยเขามีเฉดสีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นโทนเหลืองดังนั้นแสดงว่าก็น่าจะเข้าได้ดีกับผิวคนไทย แต่ว่าถ้าผิวขาวหรือว่าเข้มกว่าทรายได้ลองแล้วเป็นไงก็มาแชร์ให้ฟังกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับราคานะคะอยู่ที่ขวดละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในกล่องเนี่ยเขาจะมีหัว refill ของตัว puff cushion แถมมาให้ หนึ่ง อันด้วยนะคะ สถานที่ซื้อก็หาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ The Face Shop ตามห้างเลยนะคะ ซึ่งสามารถเช็คสาขาใกล้บ้านได้ที่ Facebook ของ The Face Shop Thailand เดี๋ยวใส่ขึ้นลิงก์ไว้ให้ตามนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกออกไปก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเขาจะมีเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเฟซช็อปไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะนี่สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย มีราคาบอกให้ครบถ้วนชัดเจนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ น่าจะได้ไอเดียดีๆในการแต่งหน้ามาทะเล แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย